ก็กดได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเสียวหลังมากเลยนะที่ พี วี พี
온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกแล้วนะคะ ในเกม Utopia Origin หลังจากที่ห่างหายไปสักพักหนึ่งเลยนะคะ ไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าช่วงนี้พัดก็ทำงานยุ่งๆนะคะ ในงานประจำเนาะ แต่ก็มาลงคลิปให้ดูแล้วนะคะ ไม่ได้เลิกเล่นแต่อย่างใดนะทุกคน ก็คือยังเล่นอยู่นะคะ อาจจะมีไปติดเกมใหม่บ้าง แต่ก็ออน Utopia ทุกวันวันนี้ก็เลยจะมาในชุดซีรีส์จับสัตว์นะคะ พัดจะมาจับเจ้าน้องคนนี้ให้ทุกคนดูกันนะคะ นั่นคือเจ้าน้องนกเงือกนั่นเองนะ นกเงือกตัวนี้ก็คือเป็นนกเงือกเกาะเหนือนะคะ ก็เหมาะกับคนที่แบบว่าเออไม่ได้ต้องการสัตว์ที่แบบเทพมากนะคะ แค่แบบว่าโอเค speed ดีแบกดีอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ได้นกเงือกเนี่ยก็คือจะตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเออ speed เขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ แล้วก็แบกหามน่าจะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบห้า กิโลนะ คือพัดไม่ค่อยแน่ใจตรงนี้นะคะ แต่ว่าก็จะประมาณนี้นะคะ ที่จับจับกันได้เนาะ อาหารของมันเนี่ยจะทำไม่ยากนะคะ แต่จะยากนิดนึงคือตอนที่เราต้องตกปลานั่นเองนะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายตกปลาเนี่ยก็อาจจะชิลหน่อย เพราะว่าตกแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ อัตราการ drop ของปลากระเบนเนี่ยมันก็จะพอกับปลาเอลเนาะ แต่ก่อนเนี่ยมันจะยากมากเลยนะทุกคนกว่าจะตกได้ แต่เดี๋ยวนี้มันมีกระต่ายแล้วไง กระต่ายก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ ก็แล้วก็เออความแตกต่างมีคนถามมานะคะ เกี่ยวกับความแตกต่างของกิฟฟินกับนกเงือกว่าเอาตัวไหนดีอะไรเงี้ย ถ้าเป็นส่วนตัวพัดเนี่ยก็จะขอตอบว่าเป็นนกเงือกนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคนอื่นๆด้วยเนาะ คือนกเงือกมันจะมีความคล่องตัวเวลาใช้มากกว่านะคะ ในขณะที่แบบกิฟฟินเนี่ยมันจะค่อนข้างที่แบบปีกมันอะจะใหญ่เต็มหน้าจอเลยเวลาเราเอาไปฟาร์มไส้ดงไส้เดือนเนี่ยมันก็จะบังมองไม่เห็นหน้าจออะไรเงี้ย แต่ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ บางคนก็อาจจะชอบกิฟฟินเพราะว่ามันเท่กว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะคะว่าสูตรอาหารในการจับเนี่ยทำยังไงจุดเกิดอยู่ตรงไหนอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย อาหารที่ใช้จับนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยปลากระเบนนะคะ แล้วก็ถุงลูกโอ๊กน้ำแข็งนะคะ แล้วก็หินน้ำแข็ง อันนี้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ ชุดค่ะ ที่จริงปลากระเบนเนี่ยจะกินประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ชุด แต่อย่างที่พัดบอกในทุกคลิปเลยนะว่าอยากให้เตรียมไปเผื่อนะคะ เพื่อแบบเกมบั๊กหรืออะไรเงี้ย เราจะได้มีสำรองเอาไว้นะคะ จุดเกิดก็ตามภาพเลยนะคะ บริเวณเกาะเหนือเนี่ยจะมีด้วยกันสองจุดด้วยกันนะ แต่ว่ามันจะสุ่มเกิดจุดละหนึ่งตัวนะคะ ไม่ได้เกิดพร้อมกันทั้งสองจุด อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นบริเวณภูเขาน้ำแข็งนะคะ อยู่ข้างบน relic นะคะ แล้วก็อีกอันจะอยู่ตรงแร่ obsidian ค่ะ และตอนนี้นะคะ พัดก็หาน้องเจอแล้วนะคะ ไปทำโล่อะไรมันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเริ่มจับกันเลยนะ น้องก็จะยืนตัวเอียงอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ฟาดไปเลย คือพัดไม่ได้พกดาบมานะ พัดก็เลยเอากล้วยตีน้องแทนนะคะนี่ เห็นไหมว่ามันเลเวลหนึ่งนะคะ คือถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยก็จับได้นะ ถ้าเกิดว่ามีอาหารนะคะ ก็พัดเตรียมมาหนึ่งร้อยสิบชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาจับกันเลย โอเค แล้วเราก็ฟีดอาหารไป อ่า ยืนฟีดไปเลยนะคะ ก็กดได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเสียวหลังมากเลยนะที่ พี วี พี <laughs> คือถ้าเกิดใส่ใส่อยู่แล้วพวกมาฟาดนี่โอ้โหจบเลยนะคะ ทริคอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้แล้วก็คือเวลาที่เราฟีดอาหารไปเนี่ย สัตว์ที่เราให้อาหารเนี่ยมันจะมีโล่นะคะ คอยกันไว้คือจะไม่มีใครสามารถตีได้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของคนใส่อาหารเนี่ย ถ้าเป็น พี วี พี ก็คือฟาดยับได้นะคะ <laughs> ส่วน พี วี อี ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ แค่ฟีดอาหารอย่าให้โล่หายก็พอต้องกดต่อเนื่องกันนะคะ โอเคน้องรักแหละ อ่า กดไปเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้น speed กันดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่ นี่นะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย นะ ก็แล้วก็เดิน เจ็ดพันหกร้อย แบก สี่สิบสาม ถือว่าโอเคเลยนะ สวยอยู่นะคะ แบกก็คือแบกดีมากเลย แล้วก็ speed บนฟ้าเนี่ยก็คือถือว่าค่อนข้างสูงเนาะ ก็ตอนที่พัดจับนะคะ มันก็ bug ขี่สัตว์ยืนอย่างนี้เนาะ <laughs> ก็ดูกันไปก่อนเลยนะคะ เนี่ย มันก็ยืนขี่สัตว์ไป นี่นะคะ ก็สวยงามนะ น้องก็น่ารักนะคะ แล้วเวลาบินก็คือจะใส่ตูดด้วย คือแล้วแต่คนชอบเลยนะ ถ้าเกิดใครชอบสายกิฟฟินเนี่ยก็จับกิฟฟินก็ได้นะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะเท่กว่า แต่ในส่วนของนกเงือกเนี่ย มันจะค่อนข้างที่กระ เขาเรียกว่าอะไรอะ กระฉับกระเฉงมากกว่า เวลาใช้มันแบบ มันคล่องตัวกว่านะคะ เวลาแบบว่าเราใช้จริงมันจะไม่ได้บังหน้าจอมากนะคะ แล้วก็ speed เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะ ตัวนี้คือ speed หมื่นเจ็ดร้อย หมายถึงว่าแบบมันเป็น speed ที่เกือบจะถึงตัวเติมเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่นี้เป็นตัวจับเนี่ยถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็แบกเยอะมาก แบก สี่สิบสาม เต็ม สี่สิบห้า นะ ถ้าพัดคิดไม่ผิดนะคะ ก็คือเกือบเต็ม มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะคะ สำหรับคนที่อยากได้สัตว์ เอ่อ สัตว์ขี่ดีๆ แต่ไม่ได้อยากเติมเงินนะคะ ก็นกเงือกตอบโจทย์นะคะ พัดก็เอาข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรเนี่ย ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ วันนี้พัดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย